ก็ไม่ว่างมั้ง
พี่เขาปกติไหมโฟร์
<chuckles>
ก็ดูปกตินะ
ปกติปะ
ปกติเหรอ
ดูกล้องส่องด้วย
กล้องสองปกติดี
เรียบร้อยครับ
ลาลาลา
It smell amazing
ไหนพี่
ทุกคนอีก 5 นาทีนะตี
กลิ่นดีมาก
2
โอเค
โอเค
อย่าลืมนะเธอ
อืม
หันหลังไปมองถังขยะไม่ต้องปิดอะไรทั้งนั้น
โอเค
นี่เอางี้ไหมปิดก็ได้เอาเป็นว่าคนนึงปิดเครื่องอีกคนนึงปิดประตูเดี๋ยวเฟิร์สปิดประตูให้พี่ไว้ปิดเครื่อง
โอเค
อือหือ
โอเคปะ
อืมอืม
พี่บีปิดไฟพี่เต้เปิดประตูออกไปคนแรกเลยกลัวดีนักไปก่อนเลย
อืม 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 อืมอืม
โอเคปะ
นะ
ฮะ
เปิดประตูทิ้งไว้นะไม่ต้องปิด
ฮะ ยังไงนะ
แล้วเราไม่ขายแล้วไหมล่ะปิดเลย
ไม่ได้
เอา
ยัง
ต้องขายก่อนเฮ้ยพี่ชายมาพี่ชายมา
ขอเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูกล้องให้
สวัสดีครับพี่ชายรับอะไรดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยปิดเลยปิดเลย
Two shawarma,
สองอันเหรอ
พีก็ล้างพีก็ล้างพีก็
อะไร
ปิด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 
ล้างปิด
ปิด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  หุยได้รับเงินมาแล้วด้วย
ฮะทำไมเปิดใหม่
เฮ้ยแล้วใครเปิดอ่ะ
เปิดทำไมอ่ะ
อ่ะ ใครเปิดอ่ะ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ปิดปิดดิปิดดิ เออเอาดิ
โอ้
อุ้ยอย่าเพิ่ง
มีคนเคาะประตู
ดูเวลาให้คนหนึ่งดูเวลาให้คนหนึ่ง
ตีสองแล้ว
Shawarma I was about to order
มีสองเหรอ
ปิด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 ไฟปิดไฟปิดไฟเปิดประตูปิด
ตีสองแล้ว
เดี๋ยวดิ
ประตูไปไปไป
รถยังไม่มาเลย
อ้าวเหรอ
เราไม่เห็นรถอ่ะ
เปิดดิ
รอรถมาก่อน
แต่โฟร์เห็นผีนะ
เออ
อุ้ยตกใจแม่ร่วง
ผมจะกดปิดประตูให้โอเคไหมพี่ไว้ปิดไฟแล้วผม
ได้เดี๋ยวพี่ปิดปิดอย่าเพิ่งปิดประตูอัดนะเว้ยให้คนอื่นเขาออกให้หมดก่อนนะ
อย่า อย่าปิดประตูใช่ ถูก
มาแล้วมาแล้วไปไปไป
มาแล้ว
พี่ไว้ปิดพี่ไว้ปิดปิดเครื่องโอ้
ปิดไฟปิดไฟไปไป
ไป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 
มองถังขยะไว้
ห้ามหันหลังห้ามหันหลังห้ามหันหลัง
เอาไงต่อไงต่อ
ห้ามหันหลัง
ห้ามหันหน้ากลับ
มองถังขยะ
ไม่หัน
ไป
ไว้
ไม่หัน
จนกว่าฟ้าจะหมด
นิ่งนิ่ง
ไฟสีฟ้าจะหมด
นิ่งไว้พี่บีอย่าหันหลังพี่บีอย่าหันหลัง
เฮ้ยหมดแล้วนี่หมดแล้วนี่
ไปแล้วปะ
ยังยังยัง
หันหรือยังหันหรือยัง
ไปเสียงรถยัง
ยังยังรถกำลังออก
หันยัง
อยู่อ่ะ
ไปแล้ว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 
โอเคโอเค
โอเค
เฮ้ยต่อดิต่อได้เลยนี่ไม่มันเล่นต่อ
เออ
ไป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 
ใช่
เอ้าต่อดิโอ้โหยังไม่จบ
เดี๋ยวนะ
โพสดูในกล้องให้ก่อนนะ
อ๋อที่เราเล่นนี่ยังครึ่งเกมเองเหรอ <laughs>
ยังไม่ผ่านด่านแรกเหรอ
ยังค่ะ
เออ
ฮะ
นี่เพิ่งครึ่งเองแล้วเขาบอกว่าเราจะเลิกงานตอน7 โมงเช้าอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่แค่เริ่มต้น
โอ้โห
โอ้ย
ก็เราไม่ผ่านตรงนี้สักทีไง
เหงาเหงาอะค่ะเปิดดูโอ
Choice. What the wife
้
อะไรแก
selects on her
คอมพิวเตอร์ดูใหม่มากเลยนะ
ฉันเป็น CEO ร้านแห่งนี้เองค่ะ
Paid for by the husband at his
จริงเหรอ
And welcome to Mr.
ฉันจ้างพวกเธอมาใช้ค่าน้ำค่าไฟร้านฉัน
Dungus's Game of the Day.
สรุปผมไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้วใช่ไหมครับ
ฉันจ้างเธอเป็นผู้จัดการยังไงล่ะ
Today, we are going to be playing
อ๋อครับครับครับ
Spot the
เฮ้ยลูกค้ามา
Meet our friendly puppet pals.
อย่ามัวแต่ดูการ์ตูน
Our colossal howdy doody type puppets roam
เดี๋ยวนะอ่านกฎอีกทีสิ
and are here.
ถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าเขาบอกอะไรนะ
ไม่มีหน้า
Smelling customer ไม่มีนะให้โซดาเขาเหรอ
ให้โซดา
น่าจะเรื่อยๆครับ
แล้วก็ถ้าลูกค้าตัวเปียกเหรอ
เธอแล้วไอ้
ฮะ
คนนี้ผีชัวร์
One shawarma.
ดูทรงจำได้ว่าข้างหลังมีรูบุ๋มๆเยอะๆจริงด้วยมีรูเต็มหลังเลย
ใช่หรอดูดิมีไหม อ่ะปิดนะปิด
All right, that will be 130.
มันมีอันนี้ด้วยนะ หากเนื้อบนไม้ขูดเริ่มเต้นและ
อะไรอ่ะ อีข้างหลังเต็มเลยอ่ะ
คลาง ให้ปิดเตาออกไป
144.
อะไรนะ
อะไรอะ
How can a warrior train without shawarma?
เฮ้ย
ต่อจาก
This is a dishonor.
วันศุกร์อะหากเนื้อบนไม้ขูดและเริ่มต้นและเริ่มและคลางอะไรวะ
มีภาษาอังกฤษไหมอะ <laughs>
ย่อหน้าที่สี่อะ
เอ่อ
มันแปลแปลกๆใครมีภาษาอังกฤษ
ไม่แน่ใจอ่ะมันเขาไม่ได้ไม่มั่นใจคำศัพท์นี้อ่ะเขาไม่รู้คำศัพท์แปลว่าอะไรบ้างอะ
Shoot <clears throat> the meat on the second world breaking to
skewer แปลว่าอะไรไม่รู้อ่ะ <coughs>
squirrel and
Begin the
mon and off the
pull and mount M M A O N M O A N มันแปลว่าอะไรไม่รู้ ให้เราปิดเตาแล้วก็ออกไป ห้ามฟัง เสียง
Hi, one shawarma, please.
เฮ้ย มีคนมาสั่งของครับ
คนนี้
Want to say
That's 100.
150ครับ
Great, thanks, it already smells amazing.
คนนี้ปกติเนาะ
โอเค โอเค เอ้ย ทำหน่อย ทำหน่อย ทำเนื้อหน่อยเว้ย
อ๋อ
โอ้
ถ้าไก่เต้นห้ามปิดเนื้อออกไป
ฮะ
อะไรนะขอ
ไก่
ไก่อะไร
อีกที
อ่านผิด ถ้าไก่เต้นให้ปิดเตาแล้วออกไป
ไก่ที่ไหนจะมาเต้นคะ
เออ
เออนั่นน่ะสิไก่มันจะมาจากไหนวะ
เนื้อเต้นเหรอ
เนื้อมันจะมาเต้นได้ไง
ฮะ
หรือใครเต้น
เสิร์ฟครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
Here's your order.
Delicious as always.
เนื้อบนไม้
อร่อยเหมือนเคย
เนื้ออันเนี้ยนะ
มันจะเต้นได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ให้ปิดเตาและออกไป
นั่น
โอเค ถ้ามันเต้นนะ
เขาบอกว่าให้มีดอะมันอยู่บนนี้อยู่แล้วป่ะ ถ้ามันเริ่มแบบ หลุดเหรอถ้ามันเริ่ม
เต้น
MON แปลว่าอะไร ขอแค่นี้แหละ
MON
มอน
MOAN
MOAN แปลว่าอะไร
MOAN แป๊บหนึ่ง search อยู่
ม็อบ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 
ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะ
ถ้าเนื้อเริ่มขยับก็ปิดเตาแล้วออกจากร้าน
อะไรหัว
จนกว่าจะหยุดขยับเหรอ อ๋อ
อ๋อ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้สไลด์มาเลยโฟส
เนื้อจะดิ้น
ขอดูกล้องก่อนนะ
สวัสดีจ้า
สไลด์เขา อาจจะเป็นคน
Hi, one shawarma, please.
ก็ได้
ไม่ใช่คน
ชิ้นเดียว
เอาหนึ่งอันเห
จ้า
please
รอ
That's 100.
150 ครับ
เอ๊ะทำไมข้างหลังเขาแปลก
เอ้ย ไม่ใช่คน ไม่ใช่คน
It already smells
ทำไมอ่ะ
กล้อง
amazing.
ๆโอ้ยเขาอยู่หลังร้านเราคนนึง
หลังกล้องสองกล้องสอง
เอาปิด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 
เขาอยู่หลังร้านเราคนนึงน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
จริงเหรอจริงเหรอเดี๋ยวดูซิดูซิดูซิ
จริงจริงจริงเขาอยู่หลังร้านเราคนนึง
โกหกเป้าโกหกเป้าเอ้ยอยู่หลังร้านจริงด้วย
I can only
แยกร่างได้เหรอ
เฮ้ย
warrior training without
ป้า
โอเคโอเคโอเค
shawarma.
ต้องไปด่าสักหน่อยแล้วไม่ไหวแล้วหลายรอบแล้วเนี่ย
ไปเปิดเลยป้าไปแล้วป้าไปแล้วเปิดเลย
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ที่พื้นมันหิมะตกเหรอ
ไหน
ไม่ใช่
อ่ะ
เอออุ้ยหิมะตกจริงด้วยเป็นฝอยๆ
ว้
ใช่ไหม
เลย
าวสโนว์ไปเล่นหิมะกันเถอะ
ใกล้คริสต์มาสแล้ว ไม่ไปอ่ะ
สุดยอดเลย
เฮ้ยรถมา
รถสีอะไร
โอ้โหใครมันเปิดวิทยุนึกว่ารถ ขยันด้วยไงคือขยันไง
พี่โฟ ร์
อยากฟังเพลงอ่ะ
ไม่ได้ไปหา
เมื่อไหร่จะ7 โมงเช้าเนี่ย
หิมะก็ได้หิมะ เฮ้ย
อุ้ยทำไมคนนี้น่ากลัว
คนไหนคนไหนคนไหน
โอ้โหผีชัวร์ไม่มั่วนิ่มหรือเปล่า
โอ้โห
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เปล่า
ไม่มีตา
ฮะไม่มีตาหรือไม่
เฮ้ย
เขาไม่มี
มีหน้า
เออแต่เขาไม่มีตาว่ะ
ตา
For me, yes,
ตาเขาขาวอ่ะ
it's already 8, but I skip.
โพดว่าน่าจะต้องปิดร้านแล้วโพดกลัว
ปิดเถอะ
After
The Wet เหรอ
That's 150.
The Wet The Wet แปลว่าเปียกปะ
ใช่เวทแปลว่าเปียก
อือหือ
หรือไม่ก็ภาษาเมื่อก่อนแปลว่าไปเข้าห้องน้ำเนี่ยไปเวท เคยดูบุพเพสันนิวาสอยู่
อืม
เวทไม่ใช่ขยะเหรอ
ไม่ใช่
We need that
เวไหนวะนะเวขยะ
นางการะเกดบอกว่า
real.
ข้าจะไปเวทเคยฟังปะ เคยดูอะ
อ๋อ เฮ้ยทำไมหิมะมันดูเยอะขึ้นปะ
หิมะมันจะท่วมแล้วปะนี่
เต้ ไปกวาดหิมะหน้าร้านด่วน
หืม
มีไม้กวาดเหรอ
ไม่มีโฟสโฟสจะหาทำได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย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 เขาหยุดเต้นเห
หืม
อะไร
รอเมื่อกี้ใช่ปะ
เขาเดินกระตุกเฉย
ถ้าเดินมุนวอล์กโฟส
ๆมอนแปลว่าบ่นไม่ก็ร้องครวญครางอ๋อโอเคขอบคุณน้องทีมากขอบคุณ Super Chat ครับน้องเหมย
เฮ้ยไม่มีหน้าไม่มีหน้า
มีหน้าอะไรพี่เห็นอยู่
อะมีหรือไม่มีเอาดี
ปีหน้ามีหน้า
มีเนี่ย
One shawarma.
ๆเอาไป
เอาหนึ่ง
คน
ไหนแล้วอ่ะ
อันได้ครับ
คนคน คน
Don't worry,
ทำไมเขา
คน
I like it soft.
เดินแปลก
ไม่ต้องย่างนะโอเคได้เลย
Alright, that will be
อันนี้คนอันนี้คน
จัดไปครับ 150 บาทนะพี่
150.
คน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 
เออรู้แล้ว
คนคนคน
รู้แล้วรู้แล้ว
คน
ๆอืม
นั่นนะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
อืม
ใครอ่ะ
พวกคุณไงยืนดูผมม้วนโล
ไง
<laughs>
เสิร์ฟครับ
ก็ทำคนเดียวไง
Here you go.
นี่จ้าของคุณพี่ค่ะ
Perfect, just how I like it.
เยี่ยมเลยตรงตามที่ฉัน ชอบเป๊ะเลยคุณ
I have a proposition for you.
พี่บอกงี้
ไม่คุณพี่
เฮ้ยไม่ไปเขาบอกว่า will you eat my burger burger คืออะไรอ่ะ เขาบอกต้องกินบูเกอร์ไหมฉันให้1,000ไม่เอาอ่ะ
บุกี้ไบ
ไม่
จะมาสั่งให้ทำนู่นทำนี่
ค์เปล่า
<laughs> ปฏิเสธอย่างไวเลยบุกกี้ไว้อะ
ไปเลยไปเลย
<laughs>
บูเกอร์แปลว่าอะไรอ่ะบูเกอร์ไม่ใช่มันบุ๊กกี้ไบค์เหรอ
บุกี้ไบค์เปล่า
จังหวะดีเหลือเกินนะบุ๊กกี้ไบค์กับบุ๊กกี้
เออ
บุกเกอร์แปลว่าขี้มูกพี่ไหม
มีมาอีกไหม
ใช่หรออี
ฮะ
ใช่
เอ๊ะ
ดีนะไม่ตกลงอ่ะ
อืม
<laughs> ได้คอนเทนต์เลยนะ ได้คอนเทนต์เลยนะ
อันนี้ปิดเตายังไงอ่ะ
นี่ไงทวิตอยู่นี่ไงนี่
ปิดทำไมอ่ะ
อ๋ออยากรู้เฉย
เฮ้ยไม่ต้องกลับมารัก
อะไร
ๆว้าย
เอ้ยสวัสดีจ้า
เอ๊ะ
พี่อะไร
โอ๊ยไม่
พี่คนนี้
ครับ
ปกติไม่
Shawarma.
พี่
ปกติไม่
หนึ่ง
พี่คนนี้
ปกติ
อันทำไวๆนะทำไม
แปลกๆอ่ะ
ไม่
อ่ะแปลกยัง
เออคอเขา
ปกติ
ไงอ่ะ
แปลกๆอ่ะ
Work.
ปิดเลยคนนี้ผี
Long shift.
หรอ
รับตังค์ไปยัง
Yeah, boss kept make overtime again.
ไม่เอาเงินก่อนเหรอ
At least I'll get some fruit before heading home.
รับตังค์มายังไง
ยังไม่ได้รับเลยแกปิดประตูไปแล้วอ่ะ
อ้าว ไม่ไปรับเงินก่อนรับเงินก่อน
<laughs> รวมใจกันเป็นมิตร
<laughs>
Really?
สุดๆ
I was ready.